นี่ครับ เท่าข้อมือเลยนะครับ
นี่มาแล้วครับ นี่ก็อีกหนึ่งแต้มนะครับ สองแต้มแล้วครับ ไปติดตามรับชมกันต่อ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลุยสไตล์ลูกทุ่ง วันนี้เรามาหาปักเบ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง จะมีตัวหรือเปล่า ไปดูเหยื่อเขือดครับ หลังแรกเราตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้นะ
ก็ปัก 10 หลังนะครับ เราไม่ปักเยอะ เอาแค่พอกินนะครับ
ไปหลังต่อไปเลย หลังที่สองเราก็ตรงนี้แหละ ลงไปยาวๆเลยครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังเลิกงาน หาใส่เบ็ด ผมจะใส่ยาวไปนี่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนยามทีเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปักเสร็จแล้วครับ ค่ำแล้ว ตะวันตกดินแล้ว ร้อน เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า อากาศค่ำๆ ไป เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ได้เวลามายามเบ็ดของเราแล้วนะครับ เอาแล้วครับ นี่อาจจะมีตัวนะครับนี่ เฮ้ยทำไมมันดึงเข้าป่าอย่างนี้เนาะ ท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวเรา อาจจะมีหรือไม่มีโอ้ไม่โดนครับ น่าจะหลุดครับ โอ้โห นี่ ดึงเข้าป่ามันตัวอะไรเนาะ เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเราใส่เหยื่อไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม เหยื่อหายเลย เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับ ฟาวละหนึ่งหลัง เอาเดี๋ยวเราปักไว้ใหม่ครับ ปักไว้ใหม่แล้ว เขียดดิ้นเดี๋ยวอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปครับ โอ้ย นะ หลังนี้เหยื่อก็หายครับ อะไรมาล่อไปแล้ว เอ๊ะ คือจีฟาวบ่อยจัง จิมาหมานเนาะวันนี้ มันหมานเด้อ ไปรุ่นหลังต่อไป หลังนึงก็เหมือนเดิม นี่เขียดก็ยังอยู่เหมือนเดิม ปักไว้ใหม่ครับ หลังนั้นก็ยัง หลังนี้ก็ยัง เขียดผมตายเปล่า อ๋อท่านผู้ชมนี่มีแต้มแล้วครับ นี่มาแล้วครับ แต้มหนึ่งแล้วครับ เห็นไหม นี่ครับ โอ้โหเต็มคอเลยครับ โอ้ไม่เหี่ยวแล้วครับ ตัวใหญ่แล้วครับ นี่ครับ เท่าข้อมือเลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อน ถ้าในคลองมันก็มีตัวใหญ่ๆนะครับ ไปใส่ไว้ที่เก่า เผื่อจะมีมาอีก เนาะ นี่ครับ ปักไว้ที่เดิมครับ เผื่อจะมีตัวมาอีก นี่ครับหนึ่งแต้มใหญ่ๆ ไปหลังต่อไปเลย ได้มาหนึ่งแต้มแล้วเราก็อุ่นใจแล้วครับ ไม่ฟาวแล้ว นี่ครับกลางคืนนะอันตรายครับ งูเขียวเนี่ย โหอันตรายมาก เดินกลางคืนก็ระวังกันด้วย
สวัสดีตอนเช้าครับ เรามาดู โอ้โห นี่เหยื่อเราหายไปไหนเนี่ย สงสัยจะฟาว แล้วข้างหลัง ไปหลังต่อไปเลย หลังนี้ก็รอยตีครับแต่ไม่ติด เขียดผมไปค้างกิ่งไม้เนี่ย ตาย หลังนี้ก็ฟาว ไม่กิน
หลังนี้ก็ไม่กิน สงสัยจะไม่หิว ไม่หิวก็ไม่ต้องกิน เก็บละ หลังนี้น่าจะมีแต้มนะครับ ดึงคันเบ็ดผมงอไปนะ โอ้ หลุดครับ หลุด ตาย เหลือแต่คอเบ็ดครับ ดีใจหมด โอ้ ตอนคืนมายามรอบเดียวนะครับ โอ้ สาดีใจนึกว่าจะมีตัว คันเบ็ดงอปะนี้ ไป ชมหลังต่อไปครับ นี่ครับ ดูรอยเท้าครับ แต่เบ็ดผมไม่ได้ปักไว้อย่างนี้นะ เนี่ย ตรงนี้มีไม้อะไรมาทับเบ็ดผม ต้องมีคนมาปลดเอาของผมไปแล้ว เอ้ย ใช่เลยครับ เพราะว่านี่ไม้มัน เราต้องใส่ลื่นจากตรงเนี้ย ลื่นไปก็เป็นเลยปลดเอาปลา อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถือแบ่งๆกันกินไป แมวเบ็ดผมก็พอแล้ว เหลายาก ขอบคุณที่แมวเบ็ด คันนี้ของผมก็เหยื่อแม่มันเกาะหมดเลยครับ ขาดด้วย โอ้ ยังอยู่ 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 โอ้โห เชือกเกือบขาดครับ ยังมีตัวอยู่ครับ ตัวยังอยู่ครับ โอ้โห เกือบขาดนะเชือก ยังมีตัว ยังมีตัว เอา โอ้ย หลุด ไอ้ โอ้โห <laughs> ตาย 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 สงสัยจะแย่แล้ววันนี้ โอ้ย หลุดอีก ไป ไม่เป็นไร เอา ดูคันนี้บ้างครับ โอ้โห ไหนตัวปลาเนาะ ถึงคันงอปะนี่เลย ไม่อยู่ครับ หลุด เอาครับ คันนี้ยังอยู่ครับ มีตัว มีตัว นี่ หลุดอีกซะ นี่ครับ มาแล้ว มีแต้มแล้วครับ มาแล้วยามเช้าเรา จากที่แบ่งเขากินด้วย หลุดด้วย <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ ได้มา2แต้มนะครับ กับโดนขโมยไปอีก มีคนมาช่วยดูให้ครับเลยได้แค่นี้ ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ว่า แต่อย่าเอาเบ็ดเราไปก็พอ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ ไว้พบกันคลิปใหม่คลิปต่อๆไปด้วยเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ